วันนี้ออกมาดูสระที่สวนยางนะคะ มาดูน้ำทะลักออกนะคะ แต่ก็เห็นยังดีค่ะ ยังมีดินเป็น เขาเรียกว่ายังไม่พังอยู่ อันนี้น่าจะเป็นดินเก่าค่ะ น้ำก็น่าจะไหลผ่านตรงนี้ประมาณเกือบฟุต ตอนนี้ก็จะสกัด เขาเรียกว่าทำคันกั้นน้ำ ทำกระสอบทราย
ใส่
เอาขึ้นมาพี่ เอาขึ้นมาพี่
ขึ้นมาไหน
แล้วตีนเนี่ย เหรอ เออ เหยียบไล่ลงมาพี่ เหยียบไล่พี่กัน เออ เหยียบไล่มาหัวพี่
ถ้าตามลักษณะแบบนี้ก็ แปลกว่าคันดินตรงนี้มันยังเหลือ น้ำที่ไหลท่วม ไหลล้นไปตรงนี้ก็ประมาณ น่าจะไม่ทะลักแรงนะคะ น่าจะไปประมาณเรื่อยๆ เรื่อยๆ เพราะว่าสังเกตว่าน้ำตรงนี้ไม่เซาะดินมาก ก็จะเอาทรายไปอุด ก็คิดอยู่นานแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามาดูครั้งที่แล้วก็เป็นห่วงว่าฝนจะตก ยายก็เป็นห่วงว่าฝนจะตก ก็คิดถึงตรงนี้ว่า เพราะว่าแถวนี้ <coughs> หน้าดินตรงนี้ สันคูด้านนี้มันจะเป็นที่เรียบนะคะ ก็ไม่ค่อยจะห่วงว่ามันจะทะลักออกเป็นช่องเดียวแบบนี้เนาะ ยายก็คิดว่า ถ้ามันจะซึมออก มันก็จะซึมออกด้านนี้ค่ะ ด้านทิศนี้ ฝั่งนี้ มันก็จะซึม เขาเรียกว่าซึมไปเรื่อยๆ มันก็จะดักปลาได้ แต่ที่ไหนได้มันมาออกตรงนี้ มันออกได้ เพราะว่าสันคูตรงนี้มันน่าจะ ตอนสมัยคุณยายขุด สันคูตรงนี้มันเป็นดินใหม่ มันเลยยังไม่แข็งแรง แต่ก็มาเห็นอย่างนี้ก็ทำให้ดีใจขึ้นว่าปลาก็ยังไม่ออกเยอะ ดินเก่าแม่นบ่นี่ลูก
ครับ
เออ นี่แสดงว่าปลายังไม่ออกเยอะ เพราะว่าดินเก่ามันยัง เออ ไม่เป็นไรหรอก ก็ปล่อยเขาไปเลย
ปลาสลิดฟ้ามือนี่ครับ
ปลาสลิดมันก็ไม่ออกหมดหรอก มันก็คงจะเหลือเป็นพันอยู่บ้าง ก็ปล่อยให้เขาไปเป็น
เกือบๆ 10
ไปขยายพันธุ์ตามธรรมชาติก็แล้วกัน แล้วก็ดักเอาไว้ นี่ยายก็เอาพวกผ้าเขียวนี่ มาพอนั่นแล้วเราก็ทับผ้าเขียวไปเลยลูก
ครับ
สมมติว่าเอาผ้าเขียวมาเนี่ย แล้วก็ทับมันไปเลย ทับผ้าเขียว
ทับผ้าเขียวเลย
เออ คือเอาผ้าเขียวนี่ดึงมาเลยในขณะที่พวกเราเอาเนี่ยถุงทรายลงเนี่ย ก็คือทับไปริมผ้าเขียวเลย ถ้ามันจะไหลก็ให้มันผ่านผ้าเขียวไป ให้น้ำผ่าน มันก็ยังไม่ออกเยอะหรอก ตามที่ดูนี่มันเพิ่งพัง เพราะว่าถ้าน้ำมันมาแรงแล้วก็มันออกนานกว่านี้ มันจะพังแล้ว ไอ้ตรงเนี้ย เล็กๆ เนี่ยมันพังไปละ เนี่ย สันคูตรงนี้ประมาณ 2 ฟุตเนี่ยมันต้องพัง สันคูที่มันเหลืออยู่เนี่ย แสดงว่าน้ำที่ไหลเนี่ยมันก็ปริ่มๆ เขาเรียกว่าไหลไป มันก็จะมีปลาออกบ้างค่ะ ลงไปตรงโน้นนะ เราก็เลยมาดักนะคะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นลึกลงไป น้ำมันจะมาออยอยู่ตรงนี้ มันก็จะถมตรงนี้ แล้วก็ให้มันชิดกันมากับที่มันยังเป็นที่กั้น ยังเหลือที่กั้นอยู่ เพราะว่าที่กั้นตรงนี้มัน เราเรียกว่ามันยังมีต้นหญ้า รากหญ้ายังยึดอยู่นะคะ เราก็จะปิด แล้วก็ตรงนั้นก็จะเอาผ้าเขียว ด้านล่างวางลงไป แล้วก็จะทับริมผ้าเขียว ตรงนี้สันคูตรงนี้ก็ไม่เชิงว่าจะหนานะคะ ตรงนี้เป็นสันคูที่บางค่ะ แต่ด้านโน้นกว้างค่ะ ด้านโน้นกว้าง แต่สันคูด้านที่เขาขาดนี่ มันก็จะไม่กว้างนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ จุดนี้สิ ที่ยายเคยมาครั้งโน้นเมื่อฝนที่แล้วนะคะ เมื่อฝนปีที่แล้ว ที่ยายไปจับภาพอยู่ตรงสะพาน ที่ยายจับว่าตรงนี้ที่มีคนหนึ่งที่มาขโมยปลา แล้วยายก็ถ่ายคลิปเอาไปลง YouTube น่ะนะคะ นั่นน่ะจุดนั้นที่ยายถ่ายมานะคะ ถ้าสังเกตว่าเราไปย้อนดูคลิปคุณยายก็จะเห็นว่ายายจับภาพอยู่ตรงนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นป่า แล้วเขาก็จะมาแอบอยู่ตรงนี้ ที่ยายถ่ายดูน้ำ แล้วก็บังเอิญมาเห็นเขาแอบอยู่ ยายก็เลยซูมเข้ามาให้เห็น ก็คือตรงนี้ค่ะ ที่เขามาเอาปลา เนี่ย ตรงท่อเนี้ย เขาจะมาดักเอาปลาตรงนี้เลย มันก็เลยมาเกิดที่เดิมนะคะ แล้วก็มาซ่อมตามระเบียบนะคะ ปลายังไม่ออกมากแล้วค่ะ ตามที่ดูยังเหลือเยอะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนก็ตกค่ะ ฝนตก แล้วก็จะกั้นน้ำต่อไปนะคะ